อ่ะ ขี้แตกไง
เอาขึ้นมาล่างสี่ห้า
สาย ศูนย์จุดแปด
โอ้ยจะเพลินเลย
ช็อคสิบสอง
เข้าบ่อเลยรับรอง
เบ็ดซากิไซส์ M นะครับเหยื่อไมโครสิบห้ากรัม
ครับ
ลอกพาราโซ เหมือนเดิมเมื่อกี้หลุดไป ผมก็ว่าแม่เบรกมันหนักจริงๆขนาดเปิดหวานๆแล้วนะว่าหวานแล้วนะ
นี่มามัน มามันเดี๋ยว
เหมือนเดิมครับน่าขึ้นจิบพอดีโอ้ยกัดเลยเว้ยตึ๊บเลยอ่ะ
ด้วยยัดเก้ลง
เออลงแม่งกัดเลยอ่ะตึ๊บเลยอ่ะ
แสดงตีเข้าฝูงเลย เอามาใส่ด้วย
จะได้ไม่มีสิบกรัมติดมา หมดพอดีครับไม่ได้ติดมาเลยเดี๋ยวต้องให้ส่งมาแล้ว
เพลินเลยนะ
โอ้กำลัง สิบห้ามันลงไวไปไงน้ำมันตื้นผมไม่ได้ทำห้ากรัมด้วยอะนะครับเจอเจอเจอ เราก็ control ให้มันอยู่กลางๆน้ำไง ไม่ได้เช็คช็อคเลยนะครับถ้า ระเบิดตัวนี้ก็นั่นเลย เบ็ดก็เหลืออยู่ชุดเดียว
นี่ตะเบ็ดเล็กผม ตะเบ็ดใหญ่ ไม่ค่อยนิยมไม่ค่อยยิงเลย ความสูงที่ใช้คือหกสิบเลย ไม่เคยเคาะเลยไปทะเลไม่เคยเคาะมาคน
เหรอเดี๋ยวนี้ผมชอบไงมันดี
อะไรกันมันมันไม่เหนื่อย
ไม่ใช่ไม่เหนื่อยมันก็มันคนละแบบ ชุดเล็กๆเวลาปลากินมันสนุก
เอาดิ
ครับ
แกไม่คิดก็เลยไม่ค่อย
ครับ
ชอบเคาะมากกว่า
เชื่อป่ะผมเอาสิบห้ากรัมเนี่ย เขาปลากองไอช่อนผิดคิวเข้ามากินวิ่งเลยอะ โดนอีกแล้วโดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว อือหือ มันเทิง โอ้โหเสียงมันหวานจริงๆ โอ้โห เสียงมันหวานจริงๆ
Tester ครับ tester วันนี้ได้รับเกียรติจาก tester นะครับ เราจะไม่ให้เห็นหน้านะครับ ให้เห็นแต่ตูดกับหลังพอ เดี๋ยวปลาขาดจะได้ไม่มีอะไรเกิด
<laughs>
เลยก่อน
เมื่อกี้เบรกหนักไปหน่อยครับระเบิดโอ้โหขนาดช็อคสิบสองเองนะ ถ้าตัวนี้ขาดเดี๋ยวว่ากันเพราะเมื่อกี้ ไม่ได้เช็คช็อคเลย บินเมื่อกี้โดดบอกปิ้วสวยงาม โอ้โหไมโครไมโคร บอกว่าเหยื่อมันแดกเชื่อยังอ่ะเชื่อยังอ่ะอานะโซ โอ้โห กล้องติดเปล่าไม่รู้เนี่ยนี่กล้องผมติดป่ะติดป่ะเห็นไฟแดงป่ะเห็นไฟแดงป่ะ
เห็นไฟแดงๆไหม
ติดป่ะ
เห็นไฟแดงๆไหมเหมือนจะติดเยอะโอเคไปตัดต่อเอ้า
อ่า โอ้โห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 ถีบใหญ่ถีบใหญ่ปั๊มแรงดีจริงๆบ่อนี้
แรงนา
โอ้โห
ฟาร์มมันเลี้ยงธรรมชาติครับลงน้ำฟาร์มใส่ลงน้ำ
โอ้
โอ้ยตายมิดคอมา
โอ้โห
สอนฮะ
มิดมิด โอ้โหมันโดดเข้าสวิงเลยนี่มันจำเจ้าของได้
มันโหดไปนะจำเจ้าของได้เนี่ย
โอ้โห
โอ้โหไซส์สวยครับ
สุดยอด
น่าจะสามกว่า อ้วนอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เหลืองเป็นปลาทะเลเลย
เดี๋ยว
อุ้ยเกือบไป เหลืองเป็นปลาทะเลเลย
ถ่ายภาพนิ่งให้ผมหน่อยนะครับโอ้โหดูอุ้ย
อุ้ยเอามามามา
เฮ้ย เดี๋ยวจะตายใจเย็นเดี๋ยวโดดเดี๋ยวดิ้นนักโอ้โห
กำลังมากกำลังมากกำลังมาก
น้องดูเหยื่อทีอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะจะเดินไปแล้ว
น้องน้องแกะเหยื่อพี่ทีมันหลุดหลุดพอดีเนี่ยเนี่ยติดที่พื้นเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า
ต้องโชว์หน่อย
โอ้โหแจ่มเลยเป็นไงสะบัดสลุด โอ้โหเปื้อนหน่อยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะแค่นั้นด้วย
ได้อยู่ สายสวยครับสายสวย
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเค
ขอบคุณมากครับโอ้โหดูไซส์
ครับ สายสวยอยู่
เป็นไงผลงานคันละลอกโอเชียนเซเว่นเปิดซิงได้สวยมาก นี่ขนาดเดือดักไปหน่อยนะมันก็ต้องมีเทคนิคการเคาะ